โอเคกลับมาอีกแล้วครับมีมิงขั้วโลกครับก็วันนี้จะเป็นแบบคอนเทนต์สบายๆหน่อยนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูโลกที่มันแปลกประหลาดนะฮะคือบนโลกโซเชียลเนี่ยมีหลายโลกมากนะฮะก็คือโลกของ story IG พวกนี้ใช่ไหมโลกของการตั้ง status โลกของการคอมเมนต์แต่อีกหนึ่งโลกที่มันมีความน่าค้นหาอยู่นั่นคือโลกของการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งหรือว่าการเช็คอินนั่นเอง
ใช่แล้ว
มันเป็นโลกที่เราเพิ่งไปเจอมาเว้ยว่าแบบว่ามันมีอะไรที่สนุกสนานมากในการค้นหาเข้าไปในตำแหน่งที่ตั้งแล้วกูกด record หรือยังโอเค record แล้วซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีการใช้คำหยาบสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องขออภัยณที่นี้ด้วยละกันนะฮะเพราะว่าการ search ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้คำหยาบคำแปลกๆเพื่อที่จะค้นหาอะไรสิ่งใหม่ๆที่อยู่ในนี้มันจะมีไหมแล้วพอดีวันก่อนได้จะไปเช็คอินที่ร้านร้านหนึ่ง
ครับ
แล้วเราเสือกไปเขียนผิดคำไงหลังจากนั้นเนี่ยแม่งมาเต็มเลย location แปลกๆแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเดี๋ยวลองไปดูเลยดีกว่าน้องแคมป์
จ้ะ
ลองดูสักหนึ่งคำเดี๋ยว
เอาคำแบบก็หยาบนิดนึงแล้วกัน
เอาง่ายๆก่อนเอาหยาบแบบระดับเลเวล1
อ่า พ่อมึงตาย
พ่อมึงตายเดี๋ยวเราจะ search คำว่าพ่อมึงตายลงไปในการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งนะ
อ่า
ปึ๊บ
มีปะ
มีเต็มเลย
<laughs>
ทุกคนมาดูนะครับมาดูอย่างแรกนะสตาร์บัคสาขาหัวแดงพ่อมึงตายไอ้เหี้ย
สตาร์บัคหัว ทำไมอ่ะมันไม่ดีเหรอหรือมันทำไม
หรือไม่อ่ะหรือร้านนั้นเขาแบบว่าชงน้ำให้มึงผิดเหรอมึงต้องไปตั้งอะไรโหดขนาดนั้นลองไปดูกับ
ไอ
location ต่อไปดีกว่านะครับอันต่อไปนะทุกคนครับอันนี้ฮามากแยกสาทรนราธิวาสฮีมากอีดอกพ่อมึงตาย <laughs> ตอนนี้คนนี้กำลังน่าจะรถติดนะเนาะแคมเนาะ
ใช่ใช่
น่าจะรถติดอ่ะตรงนั้นนะแยกสาทรอ่ะ
และที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นคือมีคนเช็คอินแบบเนี้ยหลายคนเลยนะ
จริงเหรอ
ตอนมปลายเนี่ยก็เคยเจอเหมือนกันอะไรแยกมหานรก
แยกมหานรกอ๋อ
ที่ว่าขุดอะไรเป็นชาติก็ไม่เสร็จสักทีแล้วก็คนเช็คอินอย่างนั้นนะเยอะมาก
แยกมหานรกก็กลายเป็นที่โด่งดังไปเลย
อ่า ใช่แต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้ว
โอเคขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอ้อย่างที่3หน่อยแยกพระโขนงรถติดพ่อตายนะครับก็แยกพระโขนงรถติดพ่อมึงตายว่ะก็คือว่าตรงแยกพระโขนงมันรถติดจริงๆอะเนาะนี่มีอันนี้ดีกว่าร้านบะหมี่พ่อมึงตายนะครับทุกคน
โอ้
อยู่เทศบาลเชียงใหม่นะครับอันนี้น่าสนใจนะ
ไหนแล้ว ลอง search ใน Google เลยไหม
อ่ะลอง search ดูไหมร้านบะหมี่พ่อมึงตายนะครับเดี๋ยวกูดูก่อนมีอะไรที่กู search ค้างไว้ปะเนี่ยนี่ไง มันมีลบไงวะพ่อมึงตาย ก็คือมันมีอยู่จริงว่ะร้านบะหมี่พ่อมึงตายนะพ่อมึงตายนี่มันไม่ใช่ชื่อร้านนี่มันเป็นชื่อเมนูเว้ยนี่เป็นชื่อเมนูกวนโอ๊ยของเฮียเขาแหละตอนสั่งนี่สั่งให้นุ่มนวลหน่อยนะตอนสั่งเขาเฮียครับเอาบะหมี่พ่อมึงตาย <laughs> เฮีย
ต้อง ถ้าไปแบบว่านักเลงนักเลง
บะหมี่พ่อมึงตายชาม
ร้านเฮียห้องอะเหรอ
เฮียหงอ่ะร้านซุ้มเฮียหงอ่ะ
โอเค โอเค
หงหรือหงวะหงไม่แบบจะวาหงเหรอ
ไม่จัดจะวาคือแล้ว
<laughs> ไม่จะตวาหง
ห้องหงห้องห้องหงหรือว่าห้องห้องหงหงหง
โอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกสักหนึ่งที่แล้วกันเนาะสำหรับคำว่าพ่อมึงตายนะก็จะเป็นแยกณระยองไอ้วะแยกณระนองพ่อมึงตายติดนานชิบหายตายหาสิบชาติฟื้นมาแม่งก็ยังอะไร ฟื้นมาแม่งก็ยังไม่ขยับโอ้โห
โอ้โห
คือติดเยี่ยๆเลยนะอันเนี้ย
แสดงว่าที่คนเขาเช็คอินแล้วเขาแบบสร้างไอ้เขาเรียกว่า create ไอ้ตัวคำพูดขึ้นมาใหม่แสดงว่ามาจากปัญหารถติดทั้งนั้นเลย
คำพวกนี้ขึ้นมา จริงๆเลยนะ
หลายที่เลยนะ
แล้วเขาคงแบบไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะระบายกับใครอ่ะก็เลยแบบเหี้ยตรงเนี้ยแหละแม่งรถติดสัตว์อย่ามาเช็คอินโชว์แม่งเลยโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูคำต่อไปครับทุกคนครับนั่นคือคำว่า
ใช่ อ่า เออ นะ
ปวดขี้
บนท้องถนนเนี่ยคำว่าปวดขี้เนี่ยน่าจะเป็นคำที่ฮิตมากๆเลยปวดขี้ปะมาแล้วนะฮะเอามาดูคำแรกทุกคนครับถนนพระรามเก้าปวดขี้ก็ต้องทนนะฮะ โอ้โหแสดงว่าพระรามเก้าเนี่ยขึ้นชื่อว่ารถติดอยู่แล้วก็คือถ้ามึงปวดขี้บนถนนนั้นเนี่ยก็คือต้องขี้ในถุงอ่ะ
ครับ
อะไรก็ได้กูจะขี้
<laughs> เคยมีเหตุการณ์เหมือนกันที่แบบว่ากูปวดขี้มากแล้วคือไม่ต้องถนนพระรามเก้าอ่ะ
เออ <laughs>
คือถนนธรรมดาที่มันหาปั๊มไม่ได้แล้วตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วขี้กูมาแล้วอ่ะกูหันไปปุ๊บเย็ดเข้แม่งมีถุงอยู่ถุงหนึ่งกูกะว่า <laughs> จะหาที่มืดๆอ่ะตอนนั้นมันมืดแล้วแล้วก็กะจะแบบ
อ่า ลงจากรถเหรอ
ไม่ลง
ไม่ลงด้วยเออโอเค
ด้วยกลัวผี ว่าจะขี้ในรถนั่นแหละดีนะแม่งอดทนได้โอ้ my god แสดงว่าใครไปที่ถนนพระรามเก้าก็ระวังตัวกันด้วยนะครับก็คือถ่ายให้เรียบร้อยไว้ก่อนเรามาดูต่อนะครับกับอันต่อไปอันนี้น่าจะตลกมากห้องน้ำพาณิชยทนแหล่งคนจนทุรนปวดขี้คนจนทุรนปวดขี้กันเลยวะทุรนทุรายอย่างเงี้ยเหรอมีอยู่3อันนะคำว่าปวดขี้นะครับที่เหลือกลายเป็นปวดเอวปวดร้าวปวดสะโพกร้าวลงขาหมดแล้ว
แสดงว่าคนที่ปวดขี้เยอะๆก็คือน่าจะเป็นพระรามเก้าแหละ โอเค
<laughs> พระรามเก้านี่น่าจะปวดจัดๆนะฮะเรามาดูคำต่อไปดีกว่าคำว่าอะไรครับ
อ่า พวย
ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันก็คือคำนี้เนี่ยน่าจะมีเยอะนะแคมป์บอกว่าให้ลอง
ครับ
search ในโทรศัพท์ใช่ไหมเพราะว่าสถานที่เนี่ยมันจะเยอะกว่าในคอมกำลังกดเข้าเช็คอินแล้วก็กดเช็คอินแล้วตอนนี้พวยจัดไปเต็มๆครับโอ้
แล้วเราสามารถเช็คได้ด้วยว่ามีการเช็คอินกี่ครั้ง
โอ้โห นี่ครับ ไปเลยครับคำแรกนะ <laughs> อยู่ที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะเช็คอินกันถึง167ครั้งนะทุกคนครับมันอยู่ตรงไหนของเชียงใหม่วะกูอยากรู้มากโอ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่กันเหมือนอยู่ใกล้ๆกับสนามบินเชียงใหม่เลยทุกคน
เลยเหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะแล้ว167ครั้งเลยเหรอวะเยอะเหมือนกันนะเรามาดูกับที่อื่นดีกว่านะครับผมอ่ะมีถึง76การเช็คอินฮะคำว่าเอ๋ยควยเอ๋ยอ่ะทุกคนครับไปดูกันไหมว่าคือที่ไหนมันคือธุรกิจท้องถิ่นนะทุกคนมาดูอันอย่างต่อไปฮะเดี๋ยวนะคำว่าควยเนี่ยทำไมร้านอาหารทีเด็ด99ถึงขึ้นมาฮะ
ที่เด็ด99นี่มันคืออะไรครับ
<laughs> มันเป็นร้านอาหารฮะดูจาก
อ๋อเป็นร้านอาหารภัตตาคาร
ใช่ครับ
กินกับครอบครัว
ใช่ใช่เป็นร้านอาหารกินกับครอบครัวแล้วก็เกิดว่าใครง่วงเนี่ยก็มีโรงแรมให้เช่าต่อได้เลยคือเวลาเขากินเนี่ยมันอิ่มไงอิ่มแล้วง่วง
อ๋อ ครับ อ๋ออ๋อเออ
แล้วก็จะมีการโชว์พิเศษในร้านตลอดเวลา
โชว์พิเศษด้วย
ใช่ใช่เหมาะแก่น้องๆหนูๆนะครับที่แบบเป็นครอบครัวน่ารักน่ารักนะไปนั่งกินข้าวด้วยกัน <laughs> นี่ ไปตุงกุ้งย่างครับทุกคนการเช็คอินถึง257ครั้งฮะเข้าไปดูดีกว่านี่เรามาลอง search ใน Google ดูนะครับเดี๋ยวนะมันอยู่ท่าช้างว่ะมันอยู่ใกล้ๆกับแถวๆนี้นะน่าจะเป็นชื่อร้านอะไรสักอย่างมากกว่าแต่คนเช็คอินถึง200กว่าครั้งนะเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับตุงกุ้งย่างนะครับโอเคมาดูกับคำว่าควยอีกสักหนึ่งที่แล้วกันนะฮาๆเด็ดๆกันไปเลยบนถนนหัวแต่คนขับรถห่วยแตก
เออ
<laughs> อยู่แถวบางพีนะฮะสมุทรปราการนะครับนี่
อันนี้ชี้ให้เห็นเลยนะเนี่ยว่าปัญหาบนท้องถนนของประเทศไทยเราเนี่ย มันชัดเจนนะเพราะส่วนใหญ่ก็มีแต่คนบ่นถ้าแบบเป็นคำหยาบอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็บ่นแต่เรื่องรถติด
ใช่
กับเรื่องบนถนน
ใช่ใช่แล้วรถติดอดีฮามากแยกมหาสวรรค์อุโมงค์หัวฮุกควยนะแต่เขา <laughs> เอาพวกขุดหรือไง <laughs> ทำไมมันช้าตอนนั้นคือแยกมหาสวรรค์คือช้ามากไอ้นี่คือคงแบบเครียดมากประมาณว่าแบบมึงเอาพวกขุดหรือไง
พี่เคยนั่ง75ป่ะพี่เคยนั่ง 75 ไป
เคย 75 ติดแบบอยากเป็นบ้าเลยอ่ะ
นั่ง75แต่ม.1
เออ
ถึงม.6 ก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมแม่งสุดยอด
อ่าฮะ สุดยอดแห่งวันรถติด
ใช่ และคือตัวรถติดด้วยไงแล้วเราก็มีปัญหาหนึ่งเข้ามาก็คือปวดขี้
<laughs> เออ ปวดขี้แล้วไปลงตรงนั้นก็ไม่รู้จะไปลงไปขี้ที่ไหน
แล้วก็ไปลงบิ๊กซีเว้ยพี่ไปลงบิ๊กซี
ดาวคะนอง
ดาวคะนองแล้วมัน7 โมงอ่ะห้างมันยังไม่เปิดอ่ะ เราก็ต้องไปหาห้องน้ำแถวอู่ซ่อมรถ
ไม่งั้นมึงก็ต้องแบบขี้แตกไปโรงเรียนแล้ว
ไม่งั้นคือเราก็ต้องขี้ใส่กระเป๋านักเรียนแล้วล่ะ
แล้วก็ <laughs> นักเรียนเปิดกระเป๋า
ทำไมหนังสือเธอมัน
เธอเหม็น <laughs> โอเคคำว่าคอวยนี่ผ่านไปแล้วกันก็จบไปแล้วอ่ะต่อไปคำใหม่ดีกว่าน้องแคมคำว่าไอ้เฮียนะครับเปิดไปปั๊บ
ครับ
<laughs> บ้านไอ้เฮียแจ็คแล้วความเฮียคืออยู่ใกล้ๆเราด้วย400 เมตร
แจ็คเนี่ยโดนเพื่อนแกล้งแน่เลย
แน่ๆเลยและมีการเช็คอินถึง52ครั้งแต่การเช็คอิน484ครั้งครับนั่นก็คือไล่ไอ้เฮีย
โอ้โห โห
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยววะไล่ไอ้เฮียเนี่ยเป็นฟาร์มเลยครับทุกคนกูขอ
อยู่
search หน่อยเถอะวะแบบว่าเลี้ยงตัวเฮียอะไรเงี้ยโอ้โหไอ้เฮียมันขายกุ้งนี่วะ
ไล่กุ้งเนี่ยเหรอ
เออใช่ใช่แต่ว่ามันตั้งชื่อว่าไร่ไอเฮียเนี่ยไร่เฮียโครงการวัยรุ่นทำกิน ที่ไหนก็ไม่รู้กูหลงอันนี้โคตรฮาเลย <laughs> เช็คอินถึง 8,900 ครั้งฮะแสดงว่าแม่งคือหลงกันจิ๊บหายไปป่วงเลยนี่เจ้าพญาที่ไหนก็ไม่รู้กูหลงมึงไปตรงนั้นได้ไงคือมันตลกมากนะถ้าคุณได้ลอง search คำว่าไอเฮียเนี่ยบ้านไอเฮียเต้บ้านไอเฮียแม็กบ้านไอเฮียต้นบ้านไอเฮียพีทบ้านของไอเฮียออฟลงมาบ้านไอเฮียไป <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะบ้านไอเฮีย ประบ้านไอเฮียหมีปากบานบ้านอู่ทองก็บ้านไอเฮียเอ็มก็คือไอเฮียนี่ก็คือเถื่อนเหมือนกันอ่ะคำต่อไปคือคำว่าอะไรฮะ
เฮ้ย ไอสัตว์
ไอสัตว์ปูดองไม่ลองหน่อยเหรอหลังจากนั้นเนี่ยถนนเพชรเกษมหรือลานจอดรถไอสัตว์ติดแม่งทุกวันขับรถชาตินี้ถึงอีกทีชาติหน้าแน่นอนนะกูหมดความอดทนกับมึงแล้วนะไอสัตว์ก็คือตอนนั้นน่าจะแบบว่าเครียดอะไรหรือเปล่านะครับลองมาดูคำอื่นอีกไหม
หอสระอีแล้วกัน
โอเคคำนี้จะดูเถื่อนนิดหนึ่งขออภัยนะแต่อยากเข้าไปดูว่ามันมีใครที่เช็คอินคำพวกนี้อยู่ไหมนะครับหอสระอีไปศูนย์บำบัดผู้ติด
เถื่อนนะเถื่อนเถื่อน อ่า ครับ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
การเช็คอิน1,200พี่
แสดงว่ามันน่าจะเป็นสถานที่อยู่จริงนะ ถ้างั้นอ่ะลองมา search ดูดีกว่า ศูนย์บำบัด ศูนย์บำบัดผู้ติดมันมีคนเช็คอินเยอะมาก นี่มันมี Facebook ด้วย ศูนย์บำบัดผู้ติดหีถึง 1,200 คนกันเลยทีเดียว
เสียงหลงเลยทีเดียว
ถึงหลงเลยงงอ่ะ นี่คือเป็นป้ายหน้าโรงพยาบาลเลยนะเนี่ย <laughs> เสียค่าบำบัดไหมครับเยี่ยลบทันปะวะ ก็คงทำเนี่ยเล่นๆแหละมั้งเรามาดูกันต่อดีกว่า อันที่2นะครับ ซ่องกะหรี่กะหรี่แม่น้ำโขงตายโหงเพราะเหม็นโอ้โห แล้วเช็คอิน 976 ครั้งนะครับ อันนี้ไม่ตั้งใจจะพูดคำหยาบนะ แต่มันมีอยู่จริงๆครับทุกคนในเช็คอินเนี่ย แล้วก็ซอยหีหมายังกว้างกว่าใจเธอ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> โอ้ my god ทำไมคือแบบมันจะมีแบบบุคคลอย่างเงี้ยที่มันอยู่ใน Facebook จริงๆ นะครับอ่ะคำต่อไปคำว่ารถติดนะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่
มีอะ
มีกรุงเทพเมืองศรีวิไลฝนตกทีไรน้ำท่วมรถติดทุกทีนะครับ โอ้โห ชีวิตดีๆที่ลงตัวเป็นไงล่ะคำว่าเหงาด้วยอ่ะ
ได้
บนรถเนี่ยมันต้องมีความเหงาเนาะบางคนแบบขับรถอยู่คนเดียวรถติดเหงาเหงาอะไรเงี้ยดูซิว่ามีคนดราม่าหรือเปล่า เหงารู้สึกเหงานะครับ บางปะสร้อยนะ 2.3 การเช็คอินนะ 2.3K นะครับ มีห้องนอนคนเหงาห้องเช่าคนโสดด้วยว่ะโอ้โห
เอ้ยยังไงเนี่ย
อันนี้คือจุดนัดรวมมะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ชอบ 2,300 การเช็คอินครับทุกคน
โอ้
กรุงเทพมหานคร เมืองที่มีคนเหงามากกว่าเสาไฟฟ้า ห้องนอนสาวขี้เหงา โอ้โห อันนี้คือแบบยั่วยวนสุดๆ
เอ้ยยังไงเนี่ย
การเช็ค 1.1K นะครับ
ครับผม
ศาลาคนเศร้ามีแต่คนเหงาและคนบ้า อกหักด้วยคำว่าอกหักไหมอกหักครับคำนี้ฮะ
เอา
บ้านคนเหงาตำบลแอบรักอำเภออกหัก จังหวัดรักเธอ
เหยียดเค
รหัสไปรษณีย์เพอร์เจอร์รักเธอคนเดียว
ไอ้เหี้ยเจ้าบทเจ้ากร
บ้าจริงๆอ่ะ
โอ้แต่การเช็คอิน8,000เลยนะ
เรามาดูอันนี้ดีกว่า 3K ฮะ การเช็คอินนะครับ
ห้องนอนคนอกหักบางคล้าอยู่บางคล้าบางคล้าแถวไหนวะ
ถนนคนอกหักที่ไม่มีวันสิ้นสุด โอ้โห ชีวิตมันเศร้ามาก ห้องนอนน้อยๆ อกหักมาหาห้องพี่ อกไม่มีไปห้องอื่น <laughs> อกหักเรื่องความดราม่าเรื่องความเศร้าอะไรเนี่ย เราผ่านมาแล้ว เราลองไปดูนี่ดีกว่า ผี โอ้โห ป่าช้าผีตายโหงนะครับ
ไอ้เหี้ย
18 กิโลเมตรเหี้ยภูเขาไฟด้วย โอ้โห 1.6K บ้ามาก มีอะไรผีถ้วยแก้วนะครับ ร้านเจ๊ไฝประตูผี ผีไม่ค่อยมีอะไรวะ ขอคำสุดท้ายพีคๆเกินเลยว่ะ
ประยุทธ์
ประยุทธ์
ครับ
พีคจริงเลยนะอันนี้คือไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองนะ
พี่
เพราะว่าผมแค่อยากจะใช้คำว่าประยุทธ์
ใช่
คนที่ชื่อประยุทธ์นี่ก็มีหลายคนมาก อันแรกนะครับ 3 เช็คอินนะ เมื่อไหร่ประยุทธ์จะออกไป
แต่เมื่อกี้ที่เราพิมพ์คำว่าประยุทธ์แต่เราเป็นการทดลอง SEO นะครับครับผม
<laughs> คือป้องกันตัวเองได้ดีมากฮะน้องแคมฮะ <laughs> กลัวมีคนมาเคาะหน้าบ้าน ก็คือวันนี้เราเห็นแบบว่าจุดเช็คอินอะไรพวกเนี้ยใน Facebook มันมีอะไรฮาๆเราก็เลยหยิบเข้ามาทำเป็นคอนเทนต์ในวันนี้แล้วกันทุกคนนะโอเค วันนี้ก็ฮาหรือไม่ฮาไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเพื่อความบันเทิงแล้วกันถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ
อันนี้ก็ นี่ก็
ก็ไปติดต่อศูนย์บำบัดผู้ติด <laughs> ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ปั่นๆขำๆไปแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนเราสองคนนะครับผมแล้วก็น้องแคมป์นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบาย
ครับ วู้ฮู้
เฮ้ย